กุ๊บป้าสวัสดีค่ะทุกคนเบอร์ช่วยด้วยชามาแล้วค่ะ เย้ทุกคนรู้ไหมคะว่าตอนนี้ไอชากำลังเต้นท่าอะไรอยู่ นี่คือท่าเต้นปั๊มน้ำมันนะคะของพี่จูน The Snack นั่นเองนะคะ
ขนาดนั้นเต้นเต้นรอเปลี่ยนท่าเต้นแม่บอกให้เปลี่ยนท่าเต้น
แม่บอกให้เปลี่ยนท่าเต้นค่ะ
ไหนเปลี่ยนท่า
แม่อยากให้เต้นท่าปั๊มน้ำมัน
ไหนท่าไหนท่าไหน
ก็ปั๊มน้ำมัน ไอตัวปั๊มน้ำมัน
ก่อนอื่นเลย follow IG แล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะผมกิ้งกิ้งและในคลิปนี้ก็คือ Fatlipz Toonme ครับในวันนี้นะคะผมก็จะมาวาดรูปพี่จูน The Snack นะคะผมเดี๋ยวจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับค่ะไม่ใช่บทไอชาหรอคะอ๋อนี่บทพี่เบน ไอชาขอโทษไอชาเต้นต่อเฮ้ ปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมันโอ้ทุกคนค่ะทุกคนไอชาเหนื่อยแล้วไอชาเต้นเหนื่อยแล้วอ่ะเดี๋ยวขอส่งต่อให้พี่เบนเลยแล้วกันนะคะ ยี่ แย่งบทหมดแล้วอ่ะขอโทษนะคะ
พอพิธีกรแย่งพูดไปหมดแล้วนะฮะก็ไม่รู้จะพูดอะไรเลยปกติเราจะแบบพูดเปิดใช่ไหมแบบว่าก่อนอื่นกด follow IG อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่มีคนแย่งพูดไปแล้วนะฮะก็เลยจะต้องมาพูดเรื่องวาดรูปเลยดีกว่านะก็ในคลิปนี้จะวาดจูน The Snack เป็นตูนมีนะครับผมเรียกได้ว่ามีหลายคนขอกันเข้ามาเยอะเลยนะครับว่าให้วาดพี่จูนเป็นตูนมีนะครับก็เดี๋ยวจะวาดให้ดูนะแต่อันนี้จะวาดแบบว่าเต็มๆเลยนะไม่วาดแบ่งครึ่งนะครับเพราะว่าอยากลองดูฮะเพราะว่าถ้าวาดแบบแบ่งครึ่งเนี่ยมันพอเราจะใช้เต็มๆเนี่ยเราจะไปวาดเพิ่มอะยากก็เลยวาดแบบเต็มๆแล้วค่อยไปแบ่งครึ่งเอาทีหลังดีกว่านะฮะหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าจูนเนี่ยคือใครนะครับอธิบายก่อนว่าจูนเนี่ยเป็นพนักงานของ The Ska นะฮะไม่ใช่เด็กฝึกงานอย่างที่เข้าใจกันนะครับผมตำแหน่งหน้าที่ก็คือดูแลทุกอย่างเกี่ยวกับโซเชียลนะฮะเอาจริงเป็นตัวละครใหม่ของ The Ska ที่ค่อนข้างน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะคือหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าประวัติการศึกษาของจูนเนี่ย the best มากนะฮะคือในตอนสมัยมัธยมนะฮะจูนเนี่ยเรียนอยู่ที่โรงเรียนทิวไผ่งามนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นคนที่เรียนแทบจะเก่งที่สุดในโรงเรียนหรือว่าเก่งที่สุดวะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเป็นเด็กทุนของโรงเรียนเลยนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรในการเล่าเรียนเลยส่วนการศึกษาระดับมหาลัยนะครับจูนก็จะเรียนคณะนวัตกรรมเอกมัลติมีเดียนะแล้วก็เรียนจบมาด้วยเกียรตินิยมอันดับ2เลยนะครับผมใช้เวลาเพียงแค่3ปีครึ่งเท่านั้นคือถ้าพูดศัพท์ทางวิชาการเนี่ยอาจจะงงนิดนึงนะครับแต่ว่าพูดง่ายๆเลยก็คือจูนเนี่ยเรียนจบแอนิเมชันมานะฮะก็คือทำแอนิเมะได้แหละแต่เมื่อเรียนจบมาเนี่ยเขาก็ไปถ่ายแบบนะครับเขาไม่ได้แบบว่าไปทำแอนิเมชันอะไรเลยนะไม่ได้ไปทำการ์ตูนนะแต่ว่าไปเป็นนางแบบนะครับผมนะคือถ้าใครเคยเข้าพวกแอปช้อปปิ้งออนไลน์นะครับเวลาไปซื้อเสื้อผ้าเนี่ยมันจะมี นายแบบกับนางแบบใช่ไหมนั่นแหละคือจูนเนี่ยเขาก็เป็นนางแบบอยู่ตรงนั้นนะครับนะแบบว่าใส่ให้ดูว่าชุดเนี่ยใส่แล้วสวยนะอะไรอย่างเงี้ยครับเรียกได้ว่าในยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคของเขาเลยนะฮะเพราะว่าเขาเป็นนางแบบที่ค่อนข้างจะโด่งดังอยู่พอสมควรเอาง่ายๆช่วงนั้นผมก็ติ่งจูนอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยได้ติ่งแล้วครับหลังจากนั้นเนี่ยจูนก็ไปทำพวกแบบแนว motion graphic นะครับผม motion graphic อยู่ตามบริษัทเกมนะครับที่แบบทำพวกโฆษณาเกมอะไรอย่างนี้ก็คือได้ใช้ความรู้ด้านแอนิเมชันในการทำงานนะครับทีนี้ครับผมมันมีอยู่วันหนึ่งทาง The Snack เนี่ยต้องการ คนทำเพจนะครับซึ่งจูนเนี่ยก็เข้ามารับหน้าที่นี้นะในการทำเพจของ The Snack แต่ใครจะไปรู้ฮะว่า performance ในการทำงานของจูนเนี่ยมันสุดยอดมากนะครับเป็นคนที่ทำงานอย่างมีแบบแผนนะครับแล้วก็วางแผนในการทำงานอยู่เสมอแล้วพวกยอดการเข้าถึงของเพจเนี่ยมันสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับเพราะว่าเป็นเพราะจูนเลยทำให้แบบเพจมันแบบว่ามีชีวิตชีวาขึ้นมานะครับหลังจากที่จูนทำงานให้ The Snack มาได้สักพักนะครับก็มีการทาบทามจากพี่ปิงนะครับให้เข้ามาทำงานที่ The Ska นะครับผมแล้วพอมาอยู่ The Ska นะผมการถ่ายคลิปกับ The Snack เนี่ยมันก็ง่ายใช่ไหมเราก็เลยได้เห็นจูนเนี่ยอยู่ในคลิปของ The Snack หลายๆคลิปนะครับเพราะว่ามันทำงานอยู่ที่เดียวกันแล้วไงเวลาถ่ายคลิปก็แบบชวนกันได้นะครับผมอ่ะก็พูดประวัติของจูนกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับก็ตัดเส้นจนเสร็จแล้วนะไม่ได้คุยเรื่องวาดรูปเลยนะครับผม คือในการวาดจูนเนี่ยผมมองว่าก็วาดไม่ได้ยากมากนะครับเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ใช่คนที่ตาตี่เลยนะคนตาตี่จะวาดยากนะแต่ถ้าคนที่แบบว่าตาโตขึ้นมาหน่อยก็จะวาดง่ายนะครับโดยครั้งเนี้ยผมวาดออกมาเหมือนกับ ผมรู้สึกมันเหมือน feel แบบเว็บตูนเลยนะเส้นมีความเกาหลีหน่อยๆนะครับ <laughs> ไม่รู้เข้าข้างตัวเองกันไปหรือเปล่าแต่ก็อยากวาดให้ได้แบบเว็บตูนเหมือนกันนะคือตอนแรกเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันหน้าไม่เหมือนจูนเลยนะแต่พอ ลองดูดีๆนะครับดูแล้วแบบจินตนาการว่าเนี่ยคือจูนในเวอร์ชั่นการ์ตูนนะมันก็เลยแบบเออว่ะเหมือนอยู่นะทีนี้นะก็มีการแก้คางแก้อะไรนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเราไม่ได้วาดทับรูปไปนะครับเราวาดแบบว่าให้มันดูคล้ายๆเฉยๆแค่ใช้รูปเป็นโครงนะส่วนตรงปากเนี่ยก็แก้อยู่หลายครั้งเหมือนกันครับไม่รู้ว่าจะทำปากยังไงให้ดูเหมือนจูนดีเพราะว่าปากจูนเนี่ยมันจะดูแบบว่ายิ้มๆอะครับมีแอบยิ้มอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เมื่อตัดเส้นเสร็จแล้วนะครับผมก็มาถึงขั้นตอนของการลงสีนะแต่ก่อนอื่นก็ต้องเก็บเส้นรอบนอกให้มันเสมอกันก่อนนะครับเพื่อไม่ให้มันเกิดรูนะเพราะว่าเวลาผมลงสีเนี่ยผมจะ selection ข้างนอกไว้ครับให้มันแบบว่า เวลาเทสีเนี่ยจะได้ไม่ออกนอกเส้นนะครับผมเอาละครับผมก็เป็นภาพที่วาดอยู่นานมากครับมาเริ่มลงสีกันดีกว่านะเลือกสีผิวเรียบร้อยผมสีผิวเนี่ยจะเป็น ขาวอมชมพูนิดนึงนะครับแล้วก็ตาเนี่ยเป็นสีน้ำตาลนะครับจริงๆแล้วตาของจูนเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นสีอะไรนะครับเพราะไม่เคยจ้องใกล้ๆนะเพราะถ้าได้จ้องใกล้ๆเนี่ยน่าจะมีเขินกันบ้างแล้วครับผมเพราะว่าผมเป็นคนที่แบบแพ้ผู้หญิงหน้าตาอย่างนี้อยู่พอสมควรนะฮะจนมีหลายๆคนเนี่ยสงสัยกันครับแล้วก็คอมเมนต์กันมามากมายเลยว่าพี่เบนกับพี่จูนเนี่ยเป็นอะไรกันนะฮะก็อยากจะบอกตรงนี้เลยว่าสีผิวที่ผมลงไปในคลิปนี้ครับมันออกมาสวยมากเลยครับผม ผมรู้สึกว่าเออว่ะมันดูแบบว่ามีมิตินะดูมีชีวิตชีวาครับดูเป็นจูนเวอร์ชั่นเว็บตูนนะครับจูนเกาหลีอ่ะพูดถึงเกาหลีนะผมหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะฮะว่าจูนเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินกิมจิมากนะครับผมนี่ถ้าบ้านใครขายอาหารเกาหลีนะผมสามารถติดต่อมาได้ฮะเดี๋ยวให้พี่จูนไปชิมนะคือเรื่องนี้ผมไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับที่ว่าคนเราถ้ากินกิมจิบ่อยๆเนี่ย จะผิวดีนะครับส่วนตัวผมเนี่ยขอบายเลยนะไม่ชอบอะไรที่มันเป็นรสชาติเหมือนแกงส้มนะเป็นผมเป็นคนที่กินไม่ได้เลยอะไรอย่างนี้คือเรื่องของกินเนี่ยผมจะเป็นคนชอบอะไรแหวกๆหน่อยนะผมชอบกินอาหารอินเดียนะครับเป็นคนชอบกินอาหารอินเดียแบบระดับแบบมากๆเลยเอาเป็นว่าถ้าใครดูอยู่แล้วบ้านเปิดร้านอาหารอินเดียนะครับกรุณาบอกด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะไปกินนะฮะเพราะว่าชอบมากจริงๆนะครับสำหรับอาหารอินเดียนะครับผมอ่ะก็คุยกันเรื่องอาหารไปแล้วนะฮะไม่ได้คุยเรื่องวาดรูปเลยนะกลับมาที่เรื่องวาดรูปกันบ้างนะตอนนี้ลงสีผมจนเสร็จแล้วนะครับสีผมของจูนเนี่ยก็จะเป็นสีออกแนวแบบ ทองชมพูหน่อยๆนะครับผมเพราะว่าสีในรูปเนี่ยเป็นทองชมพูนะแต่สีจริงๆอ่ะเป็นเหลืองเอาจริงนี่ลงสีมาจนจะเสร็จแล้วนะครับเหลือแค่ลงเงากับแสงนะครับผมลงเงากับแสงนี่ก็ง่ายเลยเพราะว่าเรามีแบบอยู่ข้างๆนะครับก็ดูแบบแล้วก็ลงสีตามแบบไปเลยนะพอเราเริ่มลงเงาแล้วเราจะมองเห็นว่ามันดูเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับเพราะว่าการลงเงาเนี่ยมันทำให้ภาพเนี่ยเกิดมิตินะครับมีความลึกมีความนูนอะไรอย่างเงี้ยครับคือถ้าใครที่ชอบวาดรูปนะครับผมก็อย่าลืมศึกษาแสงเงาเยอะๆนะวิธีศึกษาแสงเงาเนี่ยไม่ยากเลยนะครับผมก็เปิดของจริงดูนะพอดูของจริงเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่าเงาเนี่ยเราควรใส่ตรงไหนเราควรลงยังไงนะครับผมเพราะว่าแสงแต่ละที่เนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับก็เลยจะต้องแบบว่าหัดดูแบบเยอะๆนะครับเราอย่าไปจำครับว่าแบบแสงมาทางนี้ต้องลงอย่างนั้นอย่างนี้พยายามดูเยอะๆครับคือผมว่าพยายามหาเรฟดีกว่าครับเพราะว่าการจำเนี่ยบางทีอาจจะผิดพลาดกันได้ครับเพราะว่าแสงกับเงาเนี่ยมันเกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะครับมันไม่มีกฎตายตัวนะถ้าเป็นไปได้เนี่ยดูจากของจริงจะดีที่สุดนะครับผมเอาละครับก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับก็รวม layer นะครับผมแล้วก็แบ่งครึ่งนะ ตัดแบ่งนะครับตัดแบ่งให้ดูเป็นตูนมีนะครับผมพอตัดอย่างนี้ปุ๊บมันเห็นจูนอยู่นิดเดียวเองนะฮะ <laughs> ก็เลยแบบว่าจะต้องตัดใหม่นะครับผมตัดครึ่งไปเลยดีกว่าครับจะได้แบบว่าเห็นจูนแบบชัดๆไปเลยนะครับนี่ครับผมนี่พอแบ่งครึ่งแล้วก็เออว่ะดูเป็นจูนขึ้นมาเลยนะฮะตอนแรกที่ดูแบบว่าเป็นการ์ตูนอย่างเดียวมันจะดูแบบไม่ค่อยเหมือนจูนเท่าไหร่เพราะว่ามันดูเป็นจูนแบบจูนเกาหลีนะฮะพอแบ่งครึ่งเนี่ยดูเป็นจูนขึ้นมาเลยนะครับผมนี่เขียนฟอนต์ว่าจูนนะฮะแล้วก็ซ้อนภาพเบลอนิดนึงนะครับซ้อนให้ layer มันเบลอๆหน่อยให้มันฟุ้งๆนะครับผมนี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับ ตูนมีจูน The Snack นะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สำหรับใครที่มีความสนใจในการวาดการ์ตูนนะครับผมสามารถมาเรียนเพิ่มเติมได้ที่สถาบันสอนศิลปะ Draw Time Classroom นะครับก็ติด BTS วงเวียนใหญ่นะครับผมสอบถามได้ที่เบอร์ที่อยู่หน้าจอนี้นะครับแล้วก็ข้อความเพจก็ได้นะเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ